สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าผัดไทยนั่นเอง หลายท่านอาจจะงงว่าผัดไทยทำไปตั้งหลายทีแล้ว แต่ว่าวันนี้ครับจะเป็นผัดไทยสูตรที่ทานแล้วไม่อ้วนนะ ก็คือว่า เราจะเอามะละกอนั่นเองครับมาทำแทนเส้นผัดไทยนะ ถึงแม้ว่าไอตัวมะละกอเนี่ยมันจะให้ความนุ่มเหนียวได้ไม่เหมือนกับพวก เส้นจันทร์หรือว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าแน่นอนครับมันดีต่อสุขภาพไม่อ้วนแล้วก็ มีประโยชน์ด้วยนะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเป็นผัดไทยเบสิกอาจจะเพิ่มเนื้อสัตว์อะไรเข้าไป หรือว่าเปลี่ยนมะละกอเป็นเส้นก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ผัดไทยมะละกอนะครับ ที่แน่ๆเลยก็จะต้องมีนี่เจ้ามะละกอดิบนะครับ นี่เลยปั๊บแล้วก็ขูดออกมาเหมือนส้มตำนะฮะยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้จะจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะอันนี้จะเป็นถั่วงอกครับ ไอ้เจ้าต้นกุ้ยช่ายนะครับไข่ไก่ครับ น้ำปลาน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้งครับหอมแดงแล้วก็เจ้าเต้าหู้เหลืองแบบนี้นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เจ้า น้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับผมจะมาผสมเข้าด้วยกันเลยเนาะ แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะละลายพอดีนะครับอันนี้เป็นสูตรแบบว่าง่ายๆเร็วๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมทางบ้านนะถ้าเกิดจะทำเยอะๆหรือว่าจะทำกินไว้หลายๆวันนะฮะ จะทำซอสเนี่ยเก็บไว้ได้เหมือนกันนะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยก็คือผสมอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เอาไปเคี่ยวในกระทะแค่ให้พอ แบบว่าเดือดทุกอย่างละลายนะครับแล้วก็ชิมนิดนึง เนาะว่ารสชาตินะครับถ้าให้แนะนำเลยก็คือเค็มนำ แล้วก็เปรี้ยวและหวานตามมาเท่าๆกันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเปรี้ยวก็อาจจะเปรี้ยวนำก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่า เค็มนำเค็มนำมากกว่าจะดีที่สุดเนาะนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนกับซอสนะฮะมันก็จะข้นๆนิดนึงอ่าข้นน้อยกว่าน้ำมันหอยนิดนึงนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะทำเป็นเหมือนพวกไอ้ที่บีบๆซอสมะเขือเทศก็ได้พอวันหลังจะมากินพวกผัดไทยนะก็ใช้ซอสนี้ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาปรุงเตรียมเครื่องปรุงเยอะนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ย ไอ้อันนี้เนี่ยจะไปทำเป็นน้ำปลาหวานด้วยก็ได้นะกินกับพวกปลาดุก ปลาดุกหรือว่าสะเดานะครับหรือว่าจะไปจิ้มเจิ้มอะไรก็ได้หมดปลาทอด น้ำมะขามอะไรได้หมดนะครับ อันนี้นี่จะเป็นสูตรแบบว่าเบสง่ายๆนะครับก็คือ ขั้นตอนแบบง่ายๆนะจ๊ะ ส่วนมะละกอนะครับ สังเกตว่านี้ผมจะทำไว้แล้วนะ แต่ผมก็จะบอกให้ฟังก็คือ อันนี้ตรงหัวมันนะครับ อันนี้ตรงก้น ผมจะตัดปุ๊บนะ สมมุติมาจากตลาดเลยนะ ตัดปุ๊บ แล้วก็ทิ้งไว้ วางตั้งทิ้งไว้เงี้ยในกระมังหรือว่าในอ่างล้างมือนะครับ ที่สะอาด แล้วสักพักนึงเนี่ยยางตรงนี้มันก็จะไหลออกไป เพราะฉะนั้นเวลาเราสับหรือว่าเวลาเรามาปอกเปลือกเงี้ยมันจะไม่เลอะเทอะนะครับ มันจะไม่วุ่นวายเนาะ เสร็จแล้วก็ทำยังไงก็ได้ครับ จะขูดนะ หรือว่าจะสับเหมือนส้มตำแต่ว่าเอาเส้นใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าเราจะไปผัดใช่ไหม ก็ให้ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยฮะ เอามากินแทนเส้นนะ ไม่อ้วนแน่นอนครับ ถ้างั้นที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเตากันแล้วนะ กระทะของผมร้อนมากๆเลยนะฮะ ถูกต้องแล้ว ใส่น้ำมันนะครับ ลงไปเยอะพอสมควร เพราะว่าผมจะผัดไข่ก่อนนะจ๊ะ ก็ให้น้ำมันร้อนนะฮะ ขึ้นมา พอเกือบควันจะขึ้นปุ๊บ ลงไข่ไปเลยนะครับนะฮะ พอเนี่ยประมาณนี้ปุ๊บ ผมก็จะคนละนะครับ นี่เป็น เป็น เป็นสไตล์ผมนะ ทางบ้านอาจจะใส่ไปตอนใส่เส้นแล้วก็ได้เนาะ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะพักไว้นะครับ สุกแค่นี้ก็พอ ยี่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พักไว้ข้างๆเส้นนั่นเลยนะฮะ อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะลงพวกเต้าหู้นะครับ ลงไปนะฮะ เอาเต้าหู้ก่อนอันดับแรกเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบกรอบนะท่านผู้ชม <coughs> เบาไฟลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ทิ้งเขาไว้นะ ถ้าเกิดไฟที่บ้านทางบ้านเนี่ยพอเบาแล้วมันมันเบาเกินไปก็ปรับขึ้นมาให้แรงนิดนึง เอาแค่ว่าให้มันไม่ร้อนจัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆทอดเต้าหู้เนี่ยให้มันกรอบเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากกินกรอบอยากกินนิ่มๆก็ใช้ไฟแรงตลอดนะครับ แล้วก็พอแค่มันเหลืองนิดนึงก็ตามอย่างอื่นไปได้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะกินเต้าหู้แบบกรอบๆนิดนึง เพราะฉะนั้นผมจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็คอยดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้เต้าหู้นะครับเหลืองนะกรอบแน่นอนนะครับ ตามไปด้วยนี่เลยกุ้งแห้งนะฮะที่ผมล้างน้ำนะครับ แล้วก็ผึ่งให้หมาดนะฮะมันก็อันนี้จะดีอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเอาลงไปกระทะแห้งๆเนี่ยมันจะไหม้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดมันแบบมีน้ำนิดๆนะมันจะมันจะมันจะไหม้ยากครับ แล้วก็ตามไปด้วยหอมแดงนะครับ ผัดเอาแค่พอหอมเนี่ยแหละ ขยับไปข้างๆครับ เอาซอสเนี่ยมาลงเลยนะจ๊ะแต่ต้องดูให้ดีว่า น้ำตาลนี่ค่อนข้างละลายพอสมควรนะมีเม็ดๆไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาละลายในกระทะต่อนะจ๊ะ อ่า <coughs> ขยับมาทางนี้อย่าเพิ่งไปทางเต้าหู้นะครับเนี่ยแหละเราแค่จะ ทำให้มัน เหนียวขึ้นมาเป็นซอสผัดไทยเท่านั้นเองนะแล้วพอพอเราผัดออกมาเนี่ย มันก็จะไม่แฉะนะครับ พอแค่มันเป็นครีมครีมปุ๊บลงไปเลยนะครับ ทั้งเส้นแล้วก็ไข่นะจ๊ะ คนให้เข้ากันก็พอครับถ้าอยากกิน มะละกอแบบกรอบๆไม่ต้องผัดนานนะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากกินแบบนิ่มๆเลยอ่ะ เหมือนไอ้เจ้ามะละกอผัดไข่ที่ผมเพิ่งทำไปเนี่ยก็ผัดใช้เวลานิดนึงอาจจะเติมน้ำเข้าไปหน่อยนะครับยังไงก็ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ ชิมรสชาตินะ ถ้าเค็มไปหรือเปล่าก็อาจจะมะละกอเพิ่มมาสักนิดอยากได้เข้มข้นอีกหน่อยก็นี่เลยครับซอสลงไปนะจ๊ะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว <coughs> ใส่ที่เหลือลงไปเลยครับแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้สีสันนะ เอ่ออาจจะใส่พริกลงไปก็ได้เนาะ นะฮะแล้วก็นี่เลย ต้นกุ้ยช่ายนะครับแล้วก็ถั่วงอกนะฮะ คนอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเองแค่ให้พอเข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันครับ เรียบร้อยนะครับ ลองชิมดูนะท่านผู้ชม มันก็จะกรึบๆนิดๆนะ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำไปด้วยแล้วก็ผัดนะฮะมันจะแฉะๆนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะนุ่มๆนะผมว่าอร่อยดี เหมือนพวก เหมือนอะไรสักอย่างนะฮะพูดไม่ถูกแต่ว่าอร่อยนะทางบ้านลองทำดู นะฮะที่เหลือก็เพียงแค่การจัดจาน นะครับเล็กๆน้อยๆมันอาจจะดูแฉะนิดนึงนะแต่ว่า แน่นอนครับดีต่อสุขภาพนะจ๊ะรับรองไม่อ้วนนะ ป้าบป้าบลงไปนะครับวันนี้จะเป็นการจัดจานแบบง่ายๆเลยเบสิกแบบบ้านๆนะฮะทางบ้านอาจจะทำ อะไรอะไข่นะเอามาห่อก็ได้เนาะก็เข้าไปดูที่คลิปไอ้นั่นอะ <coughs> ผัดไทยห่อไข่นะฮะผัดไทยกุ้งย่างเนาะห่อไข่ที่ผมเคยสาธิตเอาไว้นะจ๊ะเมื่อนานมากมาแล้วนะฮะ <coughs> ที่เหลือก็พวก ต้นนะฮะตรงโคนมันเนาะที่เราเหลือจากการนะฮะตัดอันนี้ เหลือโคนไว้ตัดเฉียงๆเก๋ๆนะครับปักเข้าไปเนาะ อาจจะมีมะนาวนะครับสักอันหนึ่งจะตัดเป็นเก๋ๆยังไงก็ได้นะจ๊ะ นะครับตามลงไปปั๊บ อาจจะชอบเผ็ดหรือเปล่านะฮะโรยไปได้ข้างๆนะครับ อาจจะมีน้ำตาลนะครับ ถั่วลิสงตำ อะไรอีกไม่ว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะจ๊ะแล้วก็ ทานเลยนะครับเนาะ เท่านี้เองนะครับง่ายมากๆเลยนะฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้เหมือนเดิมนะครับที่ foodtravel dot tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot tv สวัสดีครับ